หมดเกลี้ยงเลยเนี่ย
หมดเกลี้ยงเลยเลยดิ ตัว
เออ
จะมันไม่บีกแล้วมั้งนี่ กินแล้วเนี่ย
เออ ให้กินไม่ได้อันตราย เท่าไหร่นะ
800 บาท
เออ ของแท้อู้แต่หนาดีจุ้ย เนาะ
จิ๊บจิ๊บ800 บาท
เออ เออเลย
คือคนนี่หว่า
เออ หกเรียบหน้า โอ้ คุ้ม
เอ้ยต้องถอดอีก
ถอดไหม ตอนนี้นี่เออนั่นแหละ
ถอดแค่นี้พอ
เลย ดอกยางเหลือเพียบเลย บิดโตนโอ้ เออดิสโคเปียนใช้ตัวนี้ดี ใช่ไหมไม่ใช่
ได้อยู่ตรงนี้ ได้ละ
ใส่ฝั่งนี้ ร้อยน็อตไปเลย โอ้ แพงเนาะ
แล้วรถ คุ้มคุ้ม
คุ้มเลย ไหนพี่จับดูนี่ เออเดี๋ยวก็ได้นิดเดียว เท่าไรหรอกแค่นี้
นิดเดียวใช่ไหม
เออ ร้อย
800
800 <laughs>